สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ชาวเน็ตถล่มวิจารณ์เมียตั๊กบริบูรณ์ไม่ให้เกียรติผัว เสี้ยมลูกสาวน้องบีลีฟให้อายเพื่อน มีพ่อเป็นตัวตลก กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงมากในขณะนี้สำหรับตั๊กบริบูรณ์ ที่ล่าสุดพาเอลซี่ภรรยาและน้องบีลีฟลูกสาววัย6 ขวบมาออกรายการ Lady Plaza ครอบครัวสายฮาสร้างเสียงตลก ซึ่งเพิ่งจะมีสมาชิกใหม่คือน้องหมา ซึ่งมีโมเมนต์ที่ตั๊กเอามือจะไปแตะลูกแล้วลูกปัดออก เอลซี่เล่าว่าลูกสาวชอบให้พ่อหล่อๆ เวลาพ่อทำอะไรที่ไม่ชอบจะรู้สึกเสียหน้า เขาจะทำแบบนี้เขาจะห้ามพ่อไปบ้านเพื่อน ไปโรงเรียนห้ามทุกอย่าง เขาบอกอายเพื่อน เคยถามเขาทำไมป๊าป๊ามาไม่ได้ เขาบอกป๊าป๊าหน้าหล่อแต่ทำให้ทุกคนล้อป๊าป๊า ซึ่งบีลีฟไปแกล้งเพื่อนดึงผม คิดว่ามันฮาแต่ไม่มีใครฮา เคยทำตอน2 ขวบเลียนแบบพ่อ ตอน5 ขวบต้องย้ายโรงเรียนบ่อยเพราะไปแกล้งเพื่อนหนัก ต้องเรียกผู้ปกครองไปพบครั้งหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถึงประเด็นนี้กันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ